กิเลสไม่เคยหายไปเอง กิเลสหายไปด้วยความเพียร เราก็มีโอกาส ทำความเพียร ขัดเกลากิเลส ป้องกัน จิต ให้ได้สัมผัส ความสุขที่เกิดจากการ ดำเนิน ชีวิต อย่างปลอดจากสิ่งเศร้าหมอง โดยจิตใจที่ปกติสุข จิตปกติก็มีความสุข แต่ไม่ต้องทำอะไรพิเศษพิสดาร ให้จิตกลับไปหาความปกติ ความสุขก็ตามมา ความสุข ที่เราได้จากความคิด ความจำ จินตนาการต่างๆเป็นความสุขที่ เรียกว่ามีประมาณน้อย หมายถึงว่ามันผิวเผินมาก ถ้าเรา พอใจความสุขเพียงแค่นี้ โอกาสที่เราจะเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ ก็เป็นไปไม่ได้ แต่ความสุขที่เกิดจากการกระตุ้น เป็นความสุขที่มีข้อบกพร่องเยอะ ความสุขที่เกิดขึ้นภายในโดยไม่ ต้องมีสิ่งใดกระตุ้น ดีกว่ามีคุณค่ามากกว่า สติ คือไม่ลืม ไม่ลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แม้แต่ หนึ่งวินาที สัมปชัญญะ ก็รู้ว่า ทำเพื่ออะไร หรือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ ตรง และสอดคล้อง กับ แนวทางที่เรากำหนดไว้แต่ต้น อย่างเราอยู่กับลมหายใจเผลอไปจิตหลุดไป เรียกว่าขาดสติ เวลาผ่านไปเราจึงรู้ขึ้นมาว่าโอ้นี่ไม่ใช่ มันหลงแล้ว อันนี้คือตัวสัมปชัญญะ ที่ ฉุกคิดได้ ตระหนักได้ว่าสิ่งที่กำลัง คิดอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะคิด มันผิดทางแล้ว ในการรู้ว่าเราผิดทางแล้วคือตัวปัญญา ปัญญาว่า สิ่งนี้ไร้สาระนะ ไม่มีจุดจบนะ ไม่ใช่ เมื่อสัมปชัญญะ เกิดขึ้นแล้วก็น้อมจิตกลับไปอยู่ กับอารมณ์กรรมฐาน เช่นลมหายใจ ในการดึงจิตกลับมาตั้งสติขึ้นมาใหม่นี่เป็นหน้าที่ของ อาตาปิและความเพียร และการออกจากนิวรณ์ ก็คือออกจากกามนั่นเอง การทุกครั้งที่รู้ตัวขึ้นมาว่า นี่ไม่ใช่แล้ว แล้วก็โน้มจิตกลับไปอยู่ กับลมหายใจก็เป็นการสร้างบารมีคือเนกขัมมะบารมี คือการออกจากกาม นั้นขอแนะนำให้วาระของการ ทำสมาธิ อย่าถือว่า30นาที40นาที ถือว่าเราภาวนาแต่ละครั้ง ก็หนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ให้ประสบความสำเร็จหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออกแล้วก็ตั้งต้นใหม่ เป็นการภาวนาใหม่ ลมหายใจเข้าใหม่ ลมหายใจออกใหม่ ทุกอย่างมันใหม่หมด นี่เรามีความ สดชื่นตั้งอกตั้งใจ เราภาวนาทีละลมหายใจ นี่คือการสร้างเหตุ สร้างปัจจัย ผลจะเกิดเมื่อไหร่ ผลจะเกิดอย่างไร ไม่ต้องคิดมาก ให้เราอยู่ที่การสร้างเหตุ มารคือ ความคิดผิด มิจฉาทิฏฐิ และอารมณ์ เศร้าหมองต่างๆซึ่งพร้อมที่จะ แทรกแซงเข้ามาในใจ ต้อง ระมัดระวัง ความท้อแท้ใจ ความเบื่อ แล้วก็ตัวอย่างของ อารมณ์เศร้าหมอง ที่พร้อมจะครอบงำอยู่ตลอดเวลา การเผลอนี่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมาย แต่ความท้อแท้ที่เกิดเพราะการเผลอนั่นแหละอันตรายตัวร้ายเนี่ย ทางการภาวนาและการกำหนด ต้องพิถีพิถัน พอสมควร ต้องมีความพิถีพิถันต้องมีความสุขุม รอบคอบ ต้องมีการ คอยสังเกตความต้องการของจิต ตลอดเวลา เราสังเกตตอนนี้ต้องเพิ่มความเพียรให้มากขึ้น อันนี้ต้องผ่อนคลายสักน้อยหนึ่ง ให้จิตตื่น อยู่ทุกลมหายใจให้จิตรู้อยู่ทุกลมหายใจ จะถูกจะผิดจะสัมมาจะมิจฉาก็อยู่ที่ตัวรู้นั่นเอง